นะครับสำหรับช่วงเช้าแล้วก็บ่ายต้นๆที่มีการ อภิปรายกันอย่างแพร่หลายในข้อคิดเห็นต่างๆนะครับผมเองผมก็มาอยู่ที่นี้เมื่อตอนเช้าแล้วก็ไม่ได้ไปไหนครับย้าย ทำเนียบมาอยู่ที่นี่มานั่งทำงานอยู่หลังบัลลังก์นะครับก็ยังทำงานกันอยู่แล้วก็ คอยฟังไปด้วยนะครับถ้าตรงไหนผมคิดว่า คำแนะนำ หรือข้อคิดเห็นของท่านมีประโยชน์ผมก็จดนะครับแล้วก็อันไหนที่อยากจะมา ให้ความกระจ่าง ก็ จะออกมาตอบนะครับ เรื่องของการดึงดูดนักลงทุนต่างชาติเนี่ยนะครับทุกครั้งที่บินออกไป ต่างประเทศเนี่ย นะครับเป็นการเพื่อเปิดโอกาสนะครับและสร้างการลงทุนกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งผมมั่นใจครับว่าผลก็จะตามมาไม่มีหรอกครับที่นายกจะบินไปเหมือนกับแมลงวันนะครับและในขณะเดียวกันก็ไม่อยากเห็นว่าพนักงาน ฝ่ายค้านเนี่ยเป็นแมลงหวี่นะครับซึ่งคอยจะจ้องเล่นแต่การเมืองนะครับทั้งที่ทั้งที่รัฐบาลเองก็พยายามเดินหน้าอย่างเต็มที่ ขับเคลื่อนนโยบายต่างๆนะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน เอาละครับแต่ก็ ไม่ได้ว่าอะไรนะครับเรื่องของทุจริตคอร์รัปชันเราเรามั่นใจว่าเราไม่มีนะครับถ้ามีก็อย่างที่ เมื่อกี้ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติบอกแล้วว่าก็ นำข้อมูลมานำหลักฐานมานะครับก็ยินดีที่จะ ที่จะโต้แย้งนะครับหรือให้ความกระจ่างได้นะครับแล้วก็ยืนยันครับรัฐบาลก็ยังพร้อมที่จะ ทำงานเพื่อประชาชนต่อไปนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นะครับเรื่องของการลงทุนเนี่ยผมก็มีการให้ประธานผู้แทนการค้าไทย กับท่านเลขา บี โอ ไอ ชี้แจง ต้องใช้คำว่าผลสำเร็จนะครับอย่างชัดเจน นะครับไปแล้วนะครับโดยที่ การติดตามงานต่อไปก็มีทางท่านทูตและคณะทำงานของแต่ละประเทศที่ผมไปเยี่ยมเยือนมา ตามงานให้แล้วก็มีการพูดคุยอย่างต่อเนื่องนะครับ เรื่องของการดึงดูดการลงทุนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับเราไม่ใช่ว่าเอาแค่ธุรกิจเขาเข้ามาอย่างเดียวหรือเอาเม็ดเงินเขาเข้ามาอย่างเดียว หลายๆอย่าง ที่เราเห็นว่าเป็นสิ่งสำคัญเช่นการ up skill re skill การเทรน นะครับบัณฑิตเพิ่งจบใหม่หรือว่าวิศวกรของเราที่ยังต้องมีการปรับตัวให้เข้ากับ อุตสาหกรรมที่มีผลกำไรสูงนะครับอุตสาหกรรมไฮเทคดีๆเราก็ต้องมีการ ใส่เข้าไปในข้อตกลงในการที่จะมาลงทุนในประเทศของเราด้วยเพื่อให้ พี่น้องของเราได้มีการ ได้รับการเทรนหรือว่าการ ฝึกงานที่เหมาะสมทำให้เขาสามารถก้าวไปสู่โลกที่มีรายได้สูงขึ้นแล้วก็ กำไรสูงขึ้นด้วยนะครับ เรื่องที่บอกว่ายังไม่มี เห็นเม็ดเงินเข้ามาลงในลงลงทุนในตลาดจริงๆเลยเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดท่านทำงานจริงๆท่านก็รู้นะครับถ้าคนจะลงทุนห้าแสนล้านเป็นแสนล้านล้านเนี่ย ผมเชื่อว่าระยะเวลาหกเดือนที่ผ่านมานี้เนี่ย แน่นอนครับ รัฐบาลที่แล้วทำมาก็ เราก็มาสานต่อบางอันอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่นบริษัท เอ ดับเบิลยู เอส ก็มีการลงทุนแล้ว นะครับของเราเองเรามีการติดต่อ Google Microsoft เอง ซึ่งจะลงทุนเป็นแสนล้านเนี่ย ต้องขอความกรุณานิดนึงว่าต้องใช้เวลาบ้างนะครับซึ่งเราก็มั่นใจว่า อย่างไรก็ตามทีสัญญาณที่เราเห็นมาเนี่ยเป็นบวกๆนะครับ อย่างไรก็ตามทีเรามีตัวเลขที่ชัดเจนนะครับใน คิว สี่ เนี่ยตั้งแต่ผมเข้ามารับตำแหน่งและได้เดินทางไปโปรโมทประเทศ ที่มีความแสดงเจตจำนงมาลงทุนประเทศไทยเนี่ย มีเม็ดเงินเพิ่มมากขึ้นถึง สองจุดห้า เท่าเมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อน นะครับอันนี้ก็เป็นตัวเลขที่ชัดเจนพิสูจน์ได้ นะครับตัวเลขเงินลงทุน ห้าแสนห้าหมื่นแปดพัน ล้านบาท ที่ท่านสมาชิกสงสัยเป็นตัวเลขที่ยื่นแผนเข้ามาแล้ว แต่เป็นตัวเลขที่จริงนะครับและยังมีอีกหลายบริษัทที่กำลังพูดคุยมีการพูดคุยถึงตัวเลขที่จริงนะครับไม่ใช่แค่เป็นตัวเลขที่จับต้องไม่ได้ เพราะฉะนั้นขอให้ท่านอดใจนะครับผมเชื่อว่าอีกสองปีข้างหน้า เราจะเห็นเงินลงทุนเข้ามาในประเทศไทยอย่างมหาศาล นะครับผมใช้คำว่าสึนามิแห่งการลงทุน นะครับขอให้ท่านมั่นใจนะครับเพราะผมเองผมมั่นใจนะครับ การที่ บอกว่าผมลงไปขาย การลงทุนในประเทศไทยให้กับนักลงทุนต่างประเทศแล้วก็บอกไปว่าเศรษฐกิจวิกฤต ผมว่าเรื่องที่เราไป โฆษณาประเทศเนี่ย กับเรื่องที่เศรษฐกิจวิกฤตเนี่ยมัน คนละเรื่องกันนะครับเรื่องของ วิกฤตไม่วิกฤตเนี่ยเป็นเรื่องที่โต้เถียงกันไปนะครับแต่ว่าผมเรื่องเรื่องนึงที่เรา ไม่ต้องโต้เถียงกันเลยก็คือเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจ ผมมั่นใจนะครับทุกท่านในที่นี้เนี่ย เรามีความมั่นใจนะครับว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยต้องเกิดขึ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเชื่อว่าเรามาถูกทางนะครับท่านอาจจะไม่คุ้นเคยเวลาทำ business development เนี่ยเราออกไปเชิญเชื้อเชิญใครเข้ามาลงทุนในประเทศไทยเนี่ย เราต้องให้เขารู้ก่อนว่าเรามีศักยภาพ หรือ potential ถ้าเราไม่ออกไป เขาจะทราบได้ยังไงครับนะครับเรามีความพร้อมในทุกๆมิติ เรามีสิ่งดีที่ซ่อนเร้นอยู่เยอะ หรือ hidden gem นะครับ ไม่ว่าจะเป็นประชากรที่มีคุณภาพ ไม่ว่าเป็นพลังงานสะอาด ที่เรามีศักยภาพสูงมากนะครับ ความสามารถในการเป็นศูนย์กลางทั้งการบินทั้งอาหารทั้งการท่องเที่ยว ค่าครองชีพที่เหมาะสม นะครับและแน่นอนถ้าเกิดจะมีการย้ายฐานการผลิตเข้ามา expat ก็ต้องเข้ามาเพราะฉะนั้นโรงเรียนนานาชาติ หรือว่าโรงพยาบาลระดับโลกของเราก็มีอยู่เยอะทำให้เขาสามารถสบายใจที่จะเข้ามาได้ ผมว่าสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดจุดยืนทางการต่างประเทศของเราที่มีความเป็นกลาง ทำให้หลายๆประเทศไม่ว่าจะเป็นจีน ญี่ปุ่น สหรัฐอเมริกา อินเดียไต้หวันมีความสบายใจที่จะเข้ามาลงทุนในประเทศไทยนะครับตรงนี้ผมมั่นใจครับ ถ้าเกิดท่านไม่เชื่อผมก็ขอให้ท่านเชื่อในศักยภาพของประเทศ ที่ผมได้กล่าวกล่าวกล่าวเอ่ยมาในเบื้องต้นแล้วนะครับ อย่างท่านสมาชิกได้เห็นแล้วนะครับสภาพปัจจุบัน กับศักยภาพที่เรามีเนี่ยมันยังมีแกลบเหลืออยู่เยอะมากเพราะนั้นเนี่ยการที่เราออกไปพูดคุย ออกไปนำหน่วยงานรัฐออกไปเชื้อเชิญให้เข้ามาลงทุนเนี่ยผมถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ นะครับ ที่ท่านบอกมาบอกว่า รมว.คลังซึ่งกับผมเองเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยบอกว่าเป็นรมว.ที่โลกซิงโลกเซ็ง ผมคิดว่าไม่จริงหรอกครับเพราะว่าการขับเคลื่อนนโยบายต่างๆของผมเนี่ย ผมมั่นใจครับผมจะเป็นรัฐมนตรีการคลัง ที่แก้จนให้กับพี่น้องประชาชน แต่ผมขอฝากไว้นิดนึงแล้วกันนะครับ ว่าท่านอย่าเป็นฝ่ายค้านที่ทำให้โลกงงแล้วกัน นะครับวันหนึ่งก็จะเป็นฝ่ายค้าน อีกวันหนึ่งก็มีข่าวว่าจะขอเข้าร่วมรัฐบาลนะครับกลัวพี่น้องประชาชนจะจะงงมากกว่านะครับ ส่วนเรื่องของการจ้างงานนะครับ ตัวเลขผู้ว่างงานในไตรมาสสี่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยอยู่ที่ สามแสนสามหมื่น คน ลดลงจากช่วงปีที่แล้ว ถึงร้อยละยี่สิบเก้าซึ่งมีผู้ว่างงานอยู่ นะฮะ สี่แสนหกหมื่นสองพัน คนทำให้อัตราว่างงานเหลือแค่เหลือแค่ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ กำลังแรงงาน หรือจริงๆแล้วเกิดจะเริ่มเป็น full employment นะครับ สำหรับสถานการณ์การว่างงานของบัณฑิตจบใหม่ในไตรมาสสี่ นะครับ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการว่างงานร้อยละ สี่จุดสี่ ลดลงจากปีที่แล้วซึ่งอยู่ที่ร้อยละ หกจุดหนึ่ง นะครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สะท้อน ให้เห็นถึงตลาดแรงงานของบัณฑิตที่จบใหม่ มีสัญญาณที่ดีขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับช่วงปีที่ผ่านมา ที่ผมที่ผมชี้แจงไม่ได้บอกว่าเราทำหน้าที่ของเราเสร็จแล้ว นะครับแต่ผมเชื่อว่าเรามาที่ทางที่ดี นะครับแล้วก็พยายามทำต่อไปแล้วก็มั่นใจครับว่าแรงงานไทยก็จะดี ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆส่วนเรื่องของยางพาราผมว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรได้ให้ข้อมูลไปแล้วอย่างครบถ้วนนะครับผมก็ขอจะเสริมเล็กน้อยว่าที่ท่านพูดว่ารัฐบาลที่แล้วเนี่ย ขนาดปราบยาเถื่อนยางเถื่อนแล้วราคายังไม่ขึ้นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าท่านไปปราบที่ไหนนะครับแต่ผมขอให้เห็นขอชี้แจงแล้วกันว่าวิธีการปราบของผมเนี่ย ผมไม่ได้คุยแค่ศุลกากร ผมไม่ได้คุยกับกับที่ กระทรวงเกษตร ความมั่นคง นะครับไม่ว่าจะเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ว่าจะเป็นผู้บัญชาการทหารบกซึ่งมีการทำงานกันอย่างใกล้ชิดมีการตรวจสอบกันอย่างใกล้ชิดจริงๆเพราะนั้นเนี่ยเรามั่นใจครับว่าจริงๆแล้วการที่เรา ปราบเรื่องยางเถื่อนเนี่ยมันมีผลที่มันชัดเจนจับต้องได้ ยางราคาขึ้นก็แน่นอนครับเพราะว่าเรา control supply ของยางอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั่วโลก ถ้าเกิดประเทศที่เป็นผู้นำในการส่งออกยาง นะครับที่ที่ที่ใช้จ่ายยางเนี่ยแล้วก็เราประกาศว่าเราจะมีการปราบยางเถื่อนอย่างชัดเจนเนี่ย แล้วผู้ซื้อเนี่ยมีความมั่นใจในรัฐบาลเนี่ยแน่นอนครับ supply ลด demand เพิ่มเพราะนั้นราคาก็ขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่บอกว่าราคายางขึ้นไม่ใช่เป็นอะไรที่เป็นอุบัติเหตุหรอกครับเป็นเรื่องของ รัฐบาลนี้ ในการทำงานอย่างบูรณาการร่วมกันกับทุกๆฝ่ายก็ขออนุญาตขอบคุณท่าน ผู้บัญชาการทหารบก รักษาการท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ แล้วก็รัฐมนตรีว่าการเกษตรกระทรวงเกษตรแล้วก็กรมศุลกากรไว้ในที่นี้ด้วยนะครับ ก็ยืนยันนะครับว่าจะทำต่อไปนะครับแล้วก็ขอขอบคุณสำหรับคำแนะนำครับยืนยันครับ ตัวจริงเสียงจริง รัฐบาลเพื่อประชาชนครับขอบคุณครับ